สปอยตู้ใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมต้องคุยก่อนนะว่ายินดีก่อนเลยนะฮะเป็นอย่างแรกคือในส่วนของตู้สิบนั่นเองนะครับหรือว่ารูปที่โชว์อยู่นะตอนนี้เลยเรียกง่ายๆว่าเหมือนปีที่แล้วเลยนะครับมาสิงหาเหมือนกันเป๊ะๆตู้สิบนี้เป็นยังไงเรียกว่าเป็นการการันตีนะครับคือคุณสุ่มแค่สิบเพชรเนี่ยมันจะได้สี่ดาวแบบเนี้ยสิบเอ็ดตัวหมายความว่าหนึ่งรอบได้สิบเอ็ดตัวเคลียร์ไหมเคลียร์ไหมแต่ว่าถ้าหากสี่ดาวของคุณเวลร้อยไปแล้วอ่ะคุณก็จะได้โคล่าหรือผมสรุปแบบนี้ได้เลยนะครับไอ้ตู้เนี้ยทั้งตู้เนี่ยคุณจะได้อยู่ทั้งหมดประมาณสองร้อยหกสิบตัวสองร้อยหกสิบคูณโคล่าได้เลยนะคูณห้าสิบอ่าดังนั้นเดี๋ยวผมจะมาคำนวณให้แล้วกันนะครับว่าสำหรับตู้นี้มันคุ้มขนาดไหนนะ อ่าห้าสิบนะครับแล้วก็คูณในส่วนของสองร้อยหกสิบ จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน โคล่าครับอันนี้คือเฉลี่ยนะหรือว่า หนึ่งหมื่น นั่นแหละเพราะว่าบางคนอาจจะเวลยังไม่หนึ่งร้อยถูกไหมนี่แหละครับก็เป็นข้อดีของตู้นี้ไอ้ หนึ่งหมื่น โคล่าเนี่ยทำอะไรได้บ้าง หกพัน แรก หกพัน แรกของโคล่านะคุณเอาไปทำเป็น boost หนึ่งร้อยได้เลยครับใน ไอ ดี ของคุณส่วนโคล่าที่เหลือเนี่ย อ่าอย่าง ไอ ดี Full ของผมแบบแบบนี้นะสามารถขั้นไอสิบตัวที่เป็นสี่ดาวอะครับ มันใช้แค่ เจ็ดพันแปดร้อย หมายความว่าผมสามารถทำเฉลี่ยคะได้เลยครับทำสีน้ำเงินก่อนก็ได้สีเขียวก่อนก็ได้หรือแดงก่อนก็ได้หรือคะ อย่างละประมาณสี่ตัวทั้งหมดสิบสองตัวอะไรแบบเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองคูณใหม่ หารกับเจ็ด เท่าไหร่วะหารเจ็ดร้อยแปดสิบนะครับทั้งหมดได้อยู่ประมาณสิบหกตัวสิบเจ็ดตัวเอางี้สิบเจ็ดตัวคุณก็หารเนี่ยเห็นป่ะอาจจะสีละห้าก็ได้พอคุณทำเป็นบูธสามทั้งหมดแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะได้ก็คือทั้งสามสีเนี่ย จะซับอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับแล้วก็ได้ overboost เพิ่มมาอีกสิบหก ชัดเจนนะครับหมายความว่าถ้าใคร ไอ ดี ฟูๆแบบผมแล้วนะคุณจะได้ overboost อยู่ที่โดยเฉลี่ยนะหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณเนี้ยหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนี้เฉลี่ยประมาณนี้นะครับดังนั้นตู้นี้เป็นตู้ที่ไม่ควรพลาดและดีที่สุดในเกมดีกว่าตู้ อี เอ็กซ์ ด้วยซ้ำ ชัดเจนนะอันนี้คือตู้สิบที่กำลังจะมาส่วนมีคนถามว่ามาวันไหนนะครับถ้าผมเดานะไม่ศุกร์นี้ก็ศุกร์หน้าทำไมต้องศุกร์นี้ เพราะว่าวันนี้พุธแล้วและคนเพิ่งเปิดคิดก็รอไปดังนั้นเพชรมีไม่พอแน่ๆส่วนถ้ามันเป็นศุกร์หน้าเนี่ย ทุกคนยังมีเวลาในการเก็บเพชรครับอาจจะขึ้นมาสักห้าสิบเพชรหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะเหลือศูนย์ดังนั้นถ้ามาวันศุกร์เนี้ยและมันจะมีเวลาแค่สามวัน ไม่มีทางเลือกที่คุณจะต้องเติมครับ ชัดเจนป่ะผมเลยคิดว่ามันน่าจะมาศุกร์นี้แหละคิดว่ามาอันนี้คือสปอยตู้แรก ตู้ที่สองนะครับในส่วนของโอเด้งต้องคุยก่อนนะว่ามันจะการันตีโอเด้งส่วนตัวคิดว่ามาเป็นแชงเขียวเว้ยแต่แม่งมาเป็นโอเด้งคือแบบกูมึนตึ๊บเลย แต่ทีเนี้ยต้องไปลุ้นอีกทีว่าโอเด้งมากี่วัน สมมุติว่าถ้ามาเจ็ดวันก็ไม่น่าใช่อะผมว่าน่าจะมาอยู่สองสัปดาห์นะครับและเป็นไปได้สูงมากที่ ก่อนที่ตู้โอเด้งออกแล้วอะโรเจอร์จะมาต่อเพราะว่าโอเด้งมาโรเจอร์ต้องมาใช่ไหมหรือหรือไม่แน่โรเจอร์อาจจะไม่มาก็ได้นะครับเพราะว่า โรเจอร์มาตอนต้นปีไปแล้วแต่โอเด้งมันไม่มีเลยถูกปะอาจจะแยกมาก็ได้นะครับซึ่งผมไม่อยากคาดเดามากเนาะในส่วนนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่เรามาคุยก่อนครับว่าการันตีโอเด้งในรอบนี้คือใช้แค่เก้าร้อยเพชรยังไงอ่ะดูเดี๋ยวดูที่รูปนี้นะครับหนึ่งรอบอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ และหนึ่งรอบ ได้หกใบหมายความว่าคุณต้องสุ่มแบบเนี้ยหกใบเนี่ย ประมาณสิบรอบ สิบรอบป่าวะไม่ดิอ่าแค่ห้ารอบครับห้ารอบห้ารอบทีนี้ก็เอาหนึ่งร้อยแปดสิบคูณห้า ดังนั้นจะตกอยู่ที่เก้าร้อยเพชรเท่านั้นนะครับมีคนถามว่าแล้วอย่างโอเด้งเนี่ยควรสุ่มไหมบอกก่อนแพทนี้เล่นไม่ได้นะเอาให้เข้าใจตรงกันก่อนนะเล่นไม่ได้แต่สิ่งที่ผมคิดคือถ้ามันมาให้สุ่มตอนนี้ เป็นไปได้สูงมากๆนะครับที่มันจะ buff แต่ยังไม่ buff ตอนนี้หรอกส่วนใหญ่เกมจะ buff ตอนต้นปี ต้นปีนะย้ำต้นปีน่าจะเดือนสองเดือนสามประมาณเนี้ยกว่ามันจะ buff อีกนานเลยหมายความว่ากว่าคุณจะได้เล่นอ่ะต้นปีแต่ยังไม่มีการันตีด้วยนะว่ามันจะ buff กรณีว่าถ้ามัน buff นะครับเป็นยังไงเนาะถ้ามัน buff ก็จะเป็นในส่วนของที่ผมคิดเองนะ ดึงธงไม่สนศัตรูเหมือนคิดรอตอนเนี้ย ดังนั้นคือสีเขียวอ่ะมันไม่มีเลยถูกปะสีแดงคือไม่ใหญ่ น้ำเงินคือรอคิด เขียวไม่มีผมเลยคิดว่าไอเนี่ยเขียวครับตัวนี้แหละโอเด้งนี่แหละถ้าใครมีก็น่าจะเล่นได้ในตอนนั้นคือ แล้วถ้าโอเด้งดึงธงแบบไม่สนศัตรูถามว่าเก่งไหม โคตรเก่ง ครับชัดเจนนะเพราะว่าโอเด้งอ่ะดึงธงเหมือนคิดรอเลยแต่มันจะต่างกันตรงที่ว่ามันไม่มีกันสถานะแต่วงเล็บอีกแต่มันก็ดีกว่าคิดรอตรงที่ว่ามันมี skill พุ่งครับ skill หนึ่งพุ่งไปแล้วดึงธงเลยซึ่งมันไวกว่าแต่อีกแล้วคือข้อเสียของโอเด้งสู้คิดรอไม่ได้ตรงไหนนะหนึ่งกันธงไม่ได้ครับสองไม่กันสถานะ แต่ตัวนี้ดีกว่าคิดรอตรงที่มี skill หนึ่งเพื่อพุ่ง แค่นั้นดีกว่าแค่นั้นแต่ถามว่าเล่นได้ไหมดีกว่าหลายๆตัวที่เป็นสายวิ่งสีเขียว อาจจะดีกว่าไคโดด้วยซ้ำเพราะว่าไคโดยังต้องหาจังหวะในการฆ่าก่อนแล้วดึงธงถูกปะแต่ว่าไอเนี้ยมันดึงแบบหน้าด้านเลยผมเลยคิดว่ามันน่าจะ buff แต่ต้นปีหน้าแหละถ้า buff คงมีแค่สถานะเดียวเพราะถ้าไม่มีคนไม่สุ่มแน่เหมือนตัวแชงน้ำเงินอะ buff เสร็จปุ๊บตีเร็วขึ้นด้วยใช่ไหมอะไรด้วยอะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายละตอนนี้ย้ำก่อนว่ามันการันตีอยู่เก้าร้อย แต่ถ้ามัน buff เมื่อไหร่การันตีจะตกอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ทันทีนะครับเพราะว่า rate มันจะขึ้น หมายความว่าถ้าใครไม่มีโอเด้ง แล้วสุ่มได้คิดรอไปแล้วจะสุ่มตัวนี้ก็ไม่ผิดนะครับสุ่มได้นะเพราะว่ามันก็อย่างที่ผมบอกอะเพราะว่ามันได้ในส่วนของ buff ต้นปีหน้าส่วนตัวนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องอนาคตไงเลยแบบ ไม่อยากไปคาดเดามากอะเออแต่ถ้าเอาดีจริงๆก็คงคิดรอแหละเพราะว่ามันการันตีว่าดึงธงไม่สนศัตรูแน่ๆยังไงก็ดีแถมกันธงได้ถึงโคตรๆอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นคำตอบกันไปนะสำหรับตู้หลุด spoil ในสองตู้นี้ส่วนมีคนถามว่ามาเมื่อไหร่นะครับโอเด้งคิดว่ามาวันที่หกอีกสิบวัน หรือถ้าไม่สิบวันก็คือสัปดาห์หน้าเร็วๆเนี้ยเอาง่ายๆเร็วๆเนี้ยยังไงมันก็มารอได้เลยครับมาแน่นอนกับตู้สิบเนาะส่วนตู้สิบถ้าเป็นไปได้อย่าลืมนะ ดีที่สุดในเกมแล้วไม่ต้องถามว่าสุ่มดีไหม มีเท่าไหร่สุ่มให้ยับเนาะ